แค่ไม่ฉันโบเวิร์ก
นี่ครับเก็บใบเตยหลังบ้านเนาะ เอาไว้ทำช่อดอกไม้ เอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวมัดรวมๆเป็นช่อนะครับ เราใส่ไว้ตาม ห้องนงห้องน้ำนะครับใส่กาต้มน้ำต้มน้ำกิน นี่ครับ ศิลปะ มีมาแต่โบราณโบราณนะครับ
ในห้องน้ำนี่มันแห้งแล้ว
ที่สอน ที่สอนทอดต่อๆกันมา นี่ครับ หายากแล้วนะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยหายากแล้ว
คนเฒ่าไปทำอะ
เออคนเฒ่าได้มาสอน
คนเฒ่ามาสอน
นะอันไหน
คนเฒ่ากลับบ้านแล้ว
นี่จะได้ เริ่มแรกม้วนจะได้ปะ ได้ปะ
ได้อะ หักไปเถอะถ้าทำให้มันไม่แตกก็หักเลยทำตามอันนี้ตัวเองชอบเลยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
นี่บีบ
หนูนี่แต่ก่อนครูปูสอนหนูนี่มันต้องพับก่อน
อ๋อ
มันพับอ่ะ
เออพับ
อันนี้
ยายมี
ก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยม้วน
ยายมีสอนก็พับเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเอาเป็นใบฉันม้วนเลย
อ๋อเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือน
ไม่น่าล่ะทำไมมันไม่
ใช่
กันเนาะ
เหมือนกันเนาะฉันทำตามเธอนะ
ใช่ทำแต่ละคนมันก็บ่เหมือนกัน โอ้ยนั่นน่ะ เห็นไหม
เทคนิคเป็นที่เทคนิคแต่ละคนด้วยนะครับ
มันต้องบิดมืออะยายมีบอกแบบ
อ๋อ
เออถ้าถ้าถ้าพับแล้วเนี่ยม้วนนี่มันจะสวยกว่านะ
นี้ บิดอะ
แต่ถ้าบีบนี้มันจะเป็นกลีบดีเหรอ
บิดใช่ต้องบิดยายมีก็สอนบิดแต่ของยายมีนี่เป็นเหลี่ยม
ใช่
อ๋อบางคนก็บีบบางคนก็พับก่อน
ใช่ ไม่งั้นมันจะกว้ากออกนะ
แต่ดูแล้วบีบง่ายกว่ามั้ง
ใช่บิดนะมันง่ายมันทำง่ายบิดอะ ของยายมีก็จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน ให้มัน
เอาไอ้เอาแค่นั้นก่อนแล้วก็ไหนมัดเป็นช่อยังไง เอาที่แม่บนนั้นอีกอันหนึ่งเอา
ซ้อนซ้อนออกอะ
อันนี้จะให้ใส่กาต้มน้ำ
นี่
ต้มใส่แกนกาแฟนะครับกินน้ำร้อน
ดอกดอกเธอนี่ดอกสวย
กินน้ำร้อนกินกาแฟ
ต้องบิดมันอะ
ได้เป็นช่อสวยๆอย่างงี้
ถ้าเราเอียงไปทางนี้มันก็เอียงมานี้นะถ้าเอาออกไปทางนี้นะมันก็จะใหญ่นะมันก็จะสวยนะมันก็จะเท่ากัน
พอละใส่กาพอละแค่นั้นละเยอะแยะไปแล้วเอาสี่ห้าใบพอ
ใส่ไปโลด
หรือว่าม้วน
เออแล้วม้วนยังไงเอาไหนดูซิ
ถ้าเอาไปใส่ตามห้องน้ำก็ต้องเอาแม็กอะมันถึงจะแน่นนะแต่ถ้ากาน้ำร้อนนี่ก็เราใส่แม็กไม่ได้ไงเราต้องกิน
อ๋อ เทคนิคเทคนิค เดี๋ยวนี้หาหาดูยากแล้วเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยทำกันแล้ว ถ้าให้ผมทำนะผมตัดอย่างเดียว มัดมัดม้วนเป็นก้อนเลย
มันก็ไม่ได้ยากนะแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นแป๊บหนึ่ง
ผมเป็น สำหรับผู้ชายมันผู้ชายมันไวไง
เนี่ยมันจะพือออก
มัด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 แล้วม้วนแล้วก็
เดี๋ยว
ใส่กาต้มน้ำไปเลย
หนูตอนแรกหนูเห็นจะพูดว่าไอ้มัดมาเป็น
เออ
ไอ้เนี่ยหนูจะทำตามหนูทำตามไม่ได้เว้ย
เออทำตามไม่เป็นอันนี้เทคนิคผมส่วนตัวออกแบบมาเอง ไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะ เอานี่เอาเสร็จแล้วใส่กาต้มน้ำงี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้กินน้ำใบเตยนะครับ เอาอันที่เหลือก็ใส่ทำทำทำแล้ว
แต่ทำแล้วก็ไปใส่ห้องน้ำ
ในห้องน้ำเหี่ยวหรือยังข้างบนข้างล่างด้วยนะทำให้สองอัน
เย่หมดแข้างบนนี่ฉันยังไม่เคยดูเลย
เออเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย
ข้างบนของผู้ชายให้เดียว
อืมคุณนายเธอยังไม่ได้เปลี่ยน
มันเอาไปเอา
จะเอาไปใส่ห้องน้ำข้างบนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เอาไปทิ้งหมดละมันเหี่ยวฉันเอาไปทิ้งหมดละ
หนูนี่เปลี่ยนสอง